คุ้นๆไหมคะ นี่ค่ะ แม่โขง แม่โขงที่เพลินวานนะคะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ก็จะมีเพลงฟังด้วย ใครที่ชอบฟังเพลงก็ที่นี่ก็ร้องเพลงก็โอเคนะคะ
ใหญ่จึงมาเพ้อโกหกหน้า
ไม่มีเพื่อนถ้ามีเพื่อนก็จะนั่งฟังเล่นๆ
ใจหนึ่งก็รัก จิตฝังใจ
ย้อนวันวานค่ะ ที่เพลินวาน ห่างจากบูราบูราโอรีสอร์ทไม่ไกลค่ะ แค่ย้อนกลับเข้ามาที่หัวหินคุณก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศย้อนยุคแบบนี้แล้ว